วันชีวิตใหม่นะครับ เป็นชีวิตที่เป็นผู้นำ เป็นชีวิตที่เป็นต้นแบบ เป็นชีวิตของคนที่มีความอดทน เป็นชีวิตของคนที่ มีจิตใจเป็นนักสู้ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ นะครับ เป็นชีวิตที่ตรงข้ามกับ ชีวิตเดิมนะที่พวกเราได้เคยปฏิบัติมานะครับ เราอาจจะเขียนขึ้นมาเองก็ได้ สิ่งที่เราฝันเอาไว้ที่เราตั้งใจไว้อยากจะเป็น เดิมนั้นมีความขี้เกียจชีวิตใหม่ก็ต้องเป็นคนขยัน ก่อนหน้านั้น หนักไม่เอาเบาไม่สู้ แต่ชีวิตใหม่นั้นหนักเอาเบาสู้ให้สมกับความเป็นลูกผู้ชาย ชีวิตเก่าไม่มีความรับผิดชอบอันใดเลย นะครับแต่ชีวิตใหม่ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่อการงานที่ได้รับมอบหมาย นะครับ ชีวิตเก่า มัวเมาสิ่งเสพติดของมึนเมาอบายมุขต่างๆแต่ชีวิตใหม่นั้น นะจะตั้งหน้ารักษาศีล ไม่มีอบายมุข เพราะอบายมุขนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม ชีวิตเก่า ไม่ได้รู้จักบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่ผู้เลี้ยงดูเรามาผู้ให้กำเนิดแต่ชีวิตใหม่นั้นเราลำลึกนึกถึง บุญคุณของพ่อแม่ อยากจะตอบแทนอยากจะเป็นลูกที่ดี ไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเสียอกเสียใจ นะครับ เพราะงั้นเป็นชีวิตของผู้นำ นะผู้นำก็คือคนที่ทำอะไรได้มากกว่าคนอื่นเขา ผู้นำกับผู้ตามต่างกันผู้ตามคือทำตามเขา นะเป็นผู้ที่ไหลไปตามน้ำ นะแต่ผู้นำนี่จะต้องทวนกระแส เราเป็นปลาเป็นที่ต้องว่ายทวนน้ำนั่นเอง เพราะงั้นปัญหาอุปสรรคที่เราจะเจอในวันนี้นะครับ มันอาจจะร้อน อบอ้าวอึดอัด นะ แต่ถ้าใจเราสงบใจเราบอกเราสู้ได้ทนได้ทุกอย่างมันก็จะลงตัวของมัน นะร้อนเหงื่อออกก็ปล่อยเป็นเรื่องของทางกาย เหงื่อมันไหลออกมามันก็ดีจะได้เย็นสบาย นะครับมันเป็นน้ำออกมาทำให้เราเย็นสบาย แล้วเหงื่อออก ก็คงจะ เยี่ยวน้อยลง แต่ถ้าอากาศเย็นนี่จะเยี่ยวบ่อย นะ แต่อากาศร้อนเหงื่อออกนี่มันจะขับออกมาทางเหงื่อแทนนะครับของเสียต่างๆเพราะงั้นการที่จะปัสสาวะเยี่ยวนี่ก็ไม่มีแล้วนะก็คงจะตั้งอกตั้งใจกัน นะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนชีวิตใหม่นั้นนะครับเราต้องมาถามตัวเองซะก่อนว่านะครับ เรามีความรู้สึกต่อชีวิตของเราอย่างไรบ้างที่ผ่านมา ถามตัวเองทุกคนถามตัวเองเขียนด้วยก็ได้นะ ถามตัวเองเป็นคำถามว่าเรามีความรู้สึกมีความคิดอย่างไร ต่อชีวิตของเราที่ผ่านมา พอใจ ต่อชีวิต บางคนก็ไม่พอใจ บางคนก็เฉยๆบางคนก็ไม่รู้เรื่อง นะสมองเริ่มเสื่อมแล้วนะเริ่มไม่ค่อยสั่งการแล้วนะครับไม่รู้เรื่องว่าเขาทำอะไร เขาพูดอะไรเขาฟังอะไรเขาเรียนอะไรก็ใช่ เป็นผู้ที่ไม่รู้เรื่องนะครับมีอยู่4ประเภทด้วยกัน คือเราพอใจกับชีวิตของเรา คือถ้าเราพอใจชีวิตของเราก็มีความสุขใช่ไหมชีวิตที่ผ่านมา เพราะมันมีความพอใจ บางคนบอกไม่ค่อยพอใจเพราะชีวิตมันไม่ค่อยสุข มันทุกข์มันลำบากก็ไม่ค่อยพอใจกับชีวิตนัก แต่บางคนก็เฉยๆนะก็คือไม่ยินดียินร้ายนะครับจะสุขจะทุกข์ก็ธรรมดาเฉยๆนะครับผู้ที่เฉยๆได้นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่เข้าถึงธรรมะได้ นะครับ บางคนก็ไม่รู้เรื่องนะพวกนี้ก็ตัดออกนะเอาเป็นไม้ประดับ อย่างวันนี้ชีวิตเราเป็นอย่างไร ชีวิตตั้งแต่ 6:30 นเป็นต้นมานะจนถึงเวลาขณะนี้มันเป็นอย่างไร มันพอใจไม่พอใจเฉยๆนะครับ บางคนไม่พอใจส่วนใหญ่ก็จะไม่พอใจเพราะมันร้อน มันอึดอัด หายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นะครับ แต่บางคนก็รู้สึกว่าดีได้นอน ได้เอนกายทำอะไรแบบ ได้เหยียดแข้งเหยียดขานะครับ ก็แล้วแต่แต่บางคนก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรธรรมดา ส่วนไม่พอใจมันก็จะมาพร้อมกับความเบื่อนะ มันมาพร้อมกับความเบื่อความเซ็ง ความกดดันความ อยากจะหนีจากสภาวะสภาพที่มันเป็นอยู่ นะฮะ เบื่อ ทนไม่ค่อยไหวมันเกิดความทุกข์ทรมาน นะ มันร้อนรุ่มมันเล่าร้อนนะ นี่คือชีวิตที่มันเป็นความทุกข์ เราไม่มีเวลาได้ทบทวนชีวิตของเรา วันนี้นะครับทางบ้านพักใจก็เลยจัดให้นะฮะได้มาทดสอบ ว่าชีวิตที่มันมีความทุกข์มันเป็นยังไง นะฮะ เราอาจจะเคย อาจจะได้รับบ้างแต่มันดูว่าไม่เข้าถึงหัวใจเท่ากับวันนี้นะอยู่รวมกันในห้องนี้50กว่าคน นะครับ แต่บางคนก็รู้สึกว่าสนุกดีมีความสุขนะจิตใจทำจิตใจได้จิตใจก็ยังดูร่าเริงแจ่มใสไม่บ่นไม่ร้องทุกข์อะไรทั้งสิ้นนะ นั่นแสดงว่าท่านก็เข้าถึงธรรมนะเข้าถึงธรรมได้ คราวนี้เราลองถามตัวเองซิว่าหลังจากเรารู้จักชีวิตของเราแล้วเนี่ย เวลาเราเกิดความทุกข์ เวลาเราเกิดความทุกข์ความเครียด เราแก้ปัญหา ให้กับชีวิตเราอย่างไรบ้าง นะครับ เราแก้ปัญหาให้กับชีวิตเราอย่างไรบ้าง คือทางออกนะทางออกของปัญหาคืออะไร เมื่อเราเบื่อเราเซ็งกับสภาพ อาจจะถูกด่าหรือถูก ดูหมิ่น หรือมันไม่ค่อยสนุก เราไปแก้ปัญหาด้วยวิธีการอย่างไร นะ ทำไมเราจึงเลือกวิธีนั้นนะ ทำไมเราจึงเลือกวิธีนั้น แล้วเรารู้ไหมว่าวิธีที่เราเลือกนั้นน่ะมันถูกหรือมันผิด มันถูกหรือมันผิด มันเป็นการแก้ที่ต้นเหตุไหมมันเป็นการแก้ที่ ต้นทางไหมหรือมันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ คือมันแก้แล้วมันทำให้หายทุกข์ไหมมันทำให้มันมีความสุขหรือเปล่า แก้แล้วปัญหามันเกิดขึ้น เหมือนเดิมไหมเนี่ยถามตัวเอง นะครับ เราทราบไหมว่า มันมีวิธีแก้ปัญหา วิธีดับทุกข์นะครับ ที่เป็นสูตรของพระพุทธเจ้า นะก็คือธรรมะนี่ มันสามารถดับทุกข์ได้ไม่เหลือ มันเป็นการดับทุกข์ที่ต้นเหตุของมัน นะครับ ท่านมีความเชื่อหรือไม่ ว่ามันมีวิธีดับทุกข์ที่พุทธเจ้าท่านได้ทรง ตรัสรู้นะครับค้นพบ อย่างรู้ใช้เวลา ประมาณ5 ปีนะ5 ปี 6 ปี ค้นพบทางดับทุกข์ที่แท้จริง และตัวกับผมเนี่ยนายเชิดชัยกลางสาธรก็ นำมาถ่ายทอด นะเป็นหัวข้อในแต่ละวัน ให้เราได้รับทราบ ถ้าหากว่านักศึกษานักเรียนท่านไหนสนใจฟังท่านก็จะนำไปปฏิบัติแล้วท่านก็จะดับทุกข์ได้
เดี๋ยวมวยมวยไป